สนา คนเรา ดวงมันจะดังมันไม่ดัง ดวงมันจะดีไม่ดี เดี๋ยวก่อนยืนอยู่ตรงนั้นก่อนแป๊บหนึ่ง อย่าใจร้อน นั่งตรงนี้ใจร้อนละอุแล้วนะ ใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง ขอโทษนะ เงินนะไม่เข้าใครออกใคร สลบ
เห็นเงินสำคัญกว่าหลานเนาะ
โอ้ มึงหาให้กูแดกไหมล่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
เขาบอกให้แบ่งกัน
ขอบใจนะขอโทษเป็นเหมือนพี่ไหม ถ้าไม่เป็นแล้วไปอย่าคืนนี้เจอกัน พันเนี้ยพี่จะเก็บไว้ค่าโรงแรม เฮ้ย โอ้โห ดวงดีแล้ววะ โอ้ยสวยซะด้วยหุ่นดีถูกไปคุณนอนเป็นก้างปลาเลย บางเฉียบอืม จะช่วยเหลือเดี๋ยวก่อน เคยเห็นนกเวลามันบินตกมาปุ๊บเป่าตูดปั๊บนกบินพอ จะเป่าดีไหมไม่ได้ เป่าไม่ได้หรอกถ้าเป่าไปไม่นางตกสวนมาว่าไง แต่สภาพอย่างเงี้ยคุณบางๆเนี่ยลักษณะละขมคอเลยกู เห็นข่าวด้วย จะช่วยเหลือ
สักตัวว่าไม่ตา
ไม่ต้องร้องเฮียอะไรกันเลย
ยไม่ตายวายชีวิต
ไม่ต้องร้อง
ใคร มาช่วยเรานี้ ให้รอดตาย
เป็นไงคะ
อย่า อย่าทำฉันอย่าทำฉันฉันกลัวแล้ว
อะไร
เลี้ยวซ้ายแลขวา แลขวา หา คนช่วยชีวิตแม่คงหมดมวย ไม่มีใครช่วยเรา
มันไม่เห็นเราเหรอ เออ
อนิจจาน่าสงสารฟ้าหญิงสุภาวดี ถูกทำร้ายจนมาถึง
อย่าทำฉันเลย อย่าทำฉันเลยนะฉันกลัวแล้วฉันกลัวจริงๆอย่าเข้ามาอย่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 า
เฮีย เลิกกระเพาะปลามันตีขึ้น เออ กลัวอะไรครับ เออคือคือ
อย่ามาทูต อย่ามาทูตอย่าอย่าเถอะ
เดี๋ยว แม่ ใส่ชุดขาวเรียกยมทูต บ้าละคร งานคงไม่มีสิดูละครช่องเจ็ดนะสิแหม เจริญขวัญ อิสลา สองทุ่มครึ่งเปิดดูช่องเจ็ดเรื่องเงียน
เงา
เออนั่นแหละเรื่องนั้นแหละ กูเปิดดู มันมาพร้อมกูกูพร้อมกับอาการกูพอดี เฮ้ย เงา ดูละครมากเออคุณ
ช่วยฉันด้วย
เอาไปไหนครับ
ช่วยฉันด้วย
ช่วยยังไงครับ
ฉันโดนฟันมา
เอาเดี๋ยว ท่านรู้ตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ
อ่ะ
ก็ไม่หนีไม่หนีไปไหนแล้วโดนฟันมาเงี้ยเนี่ย
โดนฟันมา
จ้า แรกๆมันก็เจ็บอย่างนี้แหละ ไอ้เรื่องโดนฟันอ่ะมันจะทุบลนทุบลายนิดน้อย แรกๆอ่ะคนไม่เคยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมขึ้นขึ้นขึ้นรถอ่ะพอพอขึ้นสะพานหน่อยพอ มันแอบเสียวท้องน้อยแวบเนี่ยโดนฟัน
ฉันโดนฟันข้างหลังจ้า
ฟันข้างหลัง
จ้า
และไอ้ไอ้คนนั้นมันไม่รู้ไหม ว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยมันทะลุถึงข้างหน้า มันรู้เปล่า
อืมไม่รู้จ้า
สรุปแล้วยังไง
ฉันโดนฟันข้างหลังมาเนี่ยเลือดไหลเต็มเลย
ไหน อ้าวแล้วก็ไม่บอกที่หลังก็พูดให้หมดเปลือกสิมาพูดกำกวมงงแล้วคนอย่างนี้ด้วยก็รู้อยู่ว่าคนจังไรอ่ะ
อ้าว